อันนี้คืออะไรคือหมายความว่าไงถ้ามันเป็นลูกของเขาเขาก็เลี้ยงแต่ว่า
ดูคำพูดแค่นี้ก็รู้แล้วไหม ก็ไม่ต้องมาเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงเอง
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับพลแพร Channel นะคะ แล้วก็
เกรด เอส อาร์ ค่ะ
แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาทำคลิปลงช่องของแพรนะคะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปลงช่องเฟรมนะคะ โดยที่เรา
จะแกล้ง
ก็คือพี่แบงค์อะยุให้มีลูกกับเฟรมนานแล้วนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้
อืม แต่มันไม่เอาสักทีทุกคน
เออ
เออลีลาจ้ะบ้านก็มีและอะไรก็มีครบแล้ว แต่ก็ไม่เอาลูกกันสักทีพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบสิก็เลยวันนี้กะว่าจะแกล้งเฟรมอะว่าแบบว่าเฟรมเขาท้องอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าเฟรมมันแบบว่าจะมีอาการดีใจหรือว่าตกใจยังไงอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยไปได้อันนี้มานะคะทุกคนที่ตรวจครรภ์ของเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะเอากล้องเนี่ยไปตั้งไว้หลังตู้เย็นตรงนั้นนะคุณแล้วเราก็จะเรียกเฟรมเข้ามาในบ้านนะคะว่าแล้วก็จะบอกเฟรมแบบซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูมาเดี๋ยวเราไปดู
บอกแบบซึ้งๆด้วยนะ
เออ
บอกว่า เออแพ้ท้อง แต่ต้องบอกแบบซึ้งๆด้วยนะ
บอกแบบไม่ต้องแบบเฟรมเขาท้องไม่อย่างงี้นะเฟรมเขาไม่ได้จะบอกอย่างงี้นะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องแล้วก็เรียกเฟรมมาในบ้านกันนะคะ
เฟรม
ว่า
แพรเรียก
ทำไมอ่ะ
มันมีอะไรจะบอก
มันแอบซื้อเอฟเสื้อผ้าไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วเหรอเป็นไร
ไม่จะบอกเลย
เย้ พี่จะได้อะไรเสื้อผ้าอีกน้องน้องอยู่ไหน ทำไมแกมีอะไรว่ามา
ทำใจดีๆเออ
นี่ทำใจดีทำไมอ่ะ
เออ
อะไร
เขามีอะไรให้ดู
อะไรอ่ะ อุ้ย หมาฝรั่งเหรอ
เออ
อะไรมันคืออะไรอ่ะแล้วมันคืออะไร
ดูดูถาม
มันคืออะไร
ถามเกณฑ์ดิ
ไอเกมมันคืออะไรเนี่ย
มันคือที่ตรวจครรภ์ไง
เออแล้วแล้วทำไม
ก็มันขึ้นสองขีด
เอากูรู้มันคือสองขีดมึงเห็นกี่ขีดอ่ะมึงเห็นกี่ขีดมันสองขีด
เอาแล้วสองขีดมันหมายความว่าไงอะ
เอาคิดออกว่าไงท้องเหรออย่างเงี้ยเหรอฮะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรคือหมายความว่าไง
ตามนั้นแหละ
ตามนั้นก็คืออะไรล่ะ
ดูท้อง
ใช่แล้วไอเกดกวนกูปะเนี่ย
อ๋อ
ใครเดี๋ยวกวนมึง
เกดมันท้องได้ไง
ก็ที่ตรวจครรภ์ก็บอกอยู่ถ้าเกิดคนไม่ได้ตั้งครรภ์จริงๆมันจะขึ้นแค่ขีดเดียว
เออ
เออแล้วนี่ฉี่ใคร
เอา
ก็ของใครก็ของคนนั้นสิไอ้นี่
อ้าวแล้วแกไปสอดแกสอดสอดไปเงี้ยเหรอ
ไม่ใช
เขาใช้ตัวจริงเอง่ควาย
อ๋อ
เอออ้วนทำไงดี
ไม่ใช่แล้วแพรไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ไม่
เดี๋ยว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 ท้องท้องนี่ท้องกี่เดือนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกท้องกี่เดือน
มันรู้ไม่ได
มันบอ้กไม่ได้
มันไม่มันบอกแค่ว่าท้องหรือไม่ท้องแค่นี้
ไหนไหนลุกดูท้องดิไหนลุกดูท้องดิไหนดูดิ
โอ้ยมันดูไม่รู้เรื่องหรอกดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่แล้วเขาแกจะมาท้องกับเขาได้ยังไงแพร
ทำไม
อ้าวแกยังถามอีกเหรอมันจะท้องได้ไงมันท้องไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ เพราะ
เพราะแกเขายังไม่ได้เย็ดกันเลยสองสามเดือนเนี่ย
แกอย่ามามั่วมันก็ไม่เกี่ยวป่ะเฟรม
มึงถามไปเกตที่ล่าสุดวันนั้นน่ะเย็ดกันเย็ดกันวันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ฮะ
แล้วไปถามอะไรเก
ไม่รู้ กูจะรู้กับมึงเหรอ
อันที่เขาจำความได้เนี่ยมาบ้านแบงครั้งแรกอันนี้ก็ผ่านมาประมาณสองสามเดือนแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เอ้า
แกท้องกับใครมาแพร
เฟร
อย่านะมันไม่ตลกนะเว้ยอ้วน
ม เขาก็ไม่ตลกเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ใช่เลยเอาจริงนับได้ในวันวันนั้นที่คิงมาหาเนี่ยวันนั้นเย็ดแค่รอบเดียวแล้วก็ไม่ได้เย็ดอีกเลยใส่ถุงยางด้วย
มันก็ท้องได้ปะ
อะไรใส่ถุงยางจะท้องได้แกแกมั่วนะแพรแกท้องกับใคร
ท้องได้ใส่ถุงยางมันกันได้
ท้องได้เหอะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่โคตรเก่งเลยสัตว์
โอ้โห มันไม่ใช่แล้วแพรไอ้เหี้ยมันจะมาท้องได้ไงเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ลูกเขาแล้วคนเนี้ย
อ้าวเฟรม
เดี๋ยว ไม่กูไม่ได้เย็ดกันมาสามเดือนมันจะท้องได้ยังไง
เออ
เอามันก็อาจจะท้องมานานแล้วมึงจะไม่รับผิดชอบแทนเหรอ
มันก็ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวคือกูถามว่าเออถามแล้วไม่ชอบมันต้องเป็นลูกกูเท่านั้น
ก็เออไงลูกจะไปเอากับใครบ้าป่ะเฟรม
อ้าวแล้วมันท้องได้ยังไงถุงยางก็ใส่ตลอด
ก็ไม่เกี่ยวป่ะ
มันท้องได้ยังไง
ก็ดูเอาดิมันท้องได้ยังไงมันท้องได้ยังไง
ไม่ใช่แล้วไปต้องต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วไม่ใช่แล้วคนหาอะไร
ตรวจดีเอ็นเอแล้วก็รอให้มันคลอดกันมาละก่อนละกันแล้วมันค่อยตรวจดี เอ็น เอ อ่ะ
อ้าวมันจะรอให้คลอดทำไมมันต้องตรวจดิจะได้รู้เป็นลูกใคร
อ้าวมันจะรู้ได้ยังไงล่ะมันไม่มีตัวออกมานี่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงไหนจากของมันน่ะ
เอาก็ให้หมอเสียบเข้าไปแล้วก็ตรวจไงตรงนี้
ยาอ่อน
เอา
สมอง
เดี๋ยวมันมันมันไม่ใช่แล้วแพร
มันไม่ใช่อะไรเฟรมทีแล้วนะยุให้กูมีจังอยากบอกกูแล้วว่าอยากมีจัง
ไอ้ ไอ้อยากมีอยากมีแต่แต่
พอมีเลยเนี่ยพอมึงเจอจริงๆเนี่ยมึงมึงไปไม่เป็นโอ้
ไม่คือคือ ไอ้เชี่ยคนใส่ถุงยางตลอดไปท้องได้ไง
ยาอ่อนแล้วเฟรมเฮ้ย
เพราะว่านะแพรมันไม่ใช่
แล้วแต่แกจะคิดเลยเฟรมแล้วแต่แกจะคิดถ้าแกไม่รับผิดชอบก็แล้วแต่เขาเลี้ยงเขาเองได้
ถ้ามันเป็นลูกของเขาเขาก็เลี้ยงแต่ว่า
ดูคำพูดแค่นี้ก็รู้แล้วไหมก็ไม่ต้องมาเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เลี้ยงแต่ว่า
เลี้ยงเองได้
เขามั่นใจเขาเขาป้องกันอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ทีนั่นน่ะเหอะอยากจะมีอยากห้าวอยากจะมีพอมีจริงก็ทำไปเป็นไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าไม่ใช่ว่ะแพร
อะไร
แกต้องไปซี่ใครมาแน่นอนอ้วน
จะซี่กับใคร ฮะ
ฮะ วันอ่ากูรู้ละวันที่ไปนี่หรือเปล่าวันที่เขาไปแปดลงแปดเร็วหรือเปล่า
แล้ว
เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก จริงๆฮะ
เฟรมแล้วเตะเตะแล้วเตะออกไปออกไปออกไป
แพร
ออกไป
เขาถามว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ออกไป
จะให้ไปไหน
ไม่ต้องมาถามอะไรนักหนาออกไปเลย
โอ้โหคือมันมันไม่เกี่ยวเว้ยแพรมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาเขาเขามันเป็นไปไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมันจะเป็นไปไม่ได้เฟรมถ้าเกมอันนี้ไม่ได้แกก็ไปออกไปเฟรมออกไป
ไม่ได้เขาไปไหนไม่เว้ยแพรมันมันไม่เกี่ยวเว้ย
จะไม่เกี่ยวอะไรล่ะเฟรม
เฮ้ยมึงทะเลาะอะไรกันว่าเสียงดังไอ้เชี่ยแม่งข้างบ้านเขา
ไม่ใช่พี่ไอแพรไอแพรบอกว่ามันมันท้อง
ท้องกับใคร
เออผมยังงงอยู่เลยเห็นไหม พี่แบงค์ยังบอกเลยท้องกับใคร
กูรู้ละ
ท้องกับใคร
มันท้องไอ้เจ้า
อ้าวเอาดีๆพี่ผม
ไอ้เจ้ากูเห็นกล้องวงจรปิดมึงแอบมาดิ
บ้าเหรอ
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยจ๊อบ
อะไรไม่ ไม่เกี่ยวกับ
อ้าว
เฮ้ยเอาเอาจริง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นแล้วพี่มันตลกเกินไปแล้วเดี๋ยวคือผมงงมากเลยผมไม่ได้เอากับมันมาประมาณสองสามเดือนเนี่ยพี่ก็รู้อยู่ใช่ไหม
ก็รู้เลยกูเพิ่งเอากับมันเดือนเดียว
อ้าว
หมดเลย
เอ้ยเอาดีๆแพร
เอ้ยแพ้ก็บอกเขาไปดิ
ก็ท้องไง
เออก็มาท้องไหมล่ะ
เออ
มึงก็ใจเย็นๆก็ท้องกับมึงนั่นแหละ
ไอ้กี่เดือนกี่ มึงไม่ได้ไม่ได้ทำกี่เดือนละ อาจจะสามเดือนแล้วป่ะ
ไม่ทำอ่ะ เออ
มันก็ท้องได้ไหม
ก็กูบอกว่ามึงไม่ทำสามเดือนแต่กูเพิ่งทำเดือนเดียว
เอา เอาดีๆแพร
เออไม่เกี่ยวกับกูอ่ะแต่ทะเลาะคุยกันค่อยๆคุยกันไม่เกี่ยวกับกูกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้ มึงแหละมึงแบบนี้
อย่าทะเลาะกันเสียงดังดิ ไอ้เหี้ยก็บอกแล้วเดือนเดียว
ไม่ใช่แล้วยิ้มอะไร ไม่อะไรยิ้มอะไรหืม หืม หืม
อะไร
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
เขาแกล้งแกเลย
กูว่าแหละ
เอา
ของใครเนี่ยของใคร้
เอ ยของเพื่อนเกด
โอ้
ไปยืมเขามา
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหนกล้องอยู่ไหนที่ไหน
นั่นไง
ไหนอ่ะ
นั่นไงหลังคอมแกอะ
ไปเอามา โอ้ทำเป็นเนาะไอ้เหี้ย
นี่ไงเนี่ยเฮ้ย
ห่วยหลอกผม
ใช่อ่ะ
เออคนบ้าอะไรไม่ได้เอามันไม่ได้ซี่กันสามเดือนจะท้อง
อ่ะแล้วนั่นของใคร
ของเพื่อนมัน
เหรอ
เออ
ไปขอยืมเขามา
มึงถามไอ้เกดได้ไอ้เกดไม่ซี่ไม่ซี่กันสามเดือนจะท้องเหรอฮะ
อ๋ออาจจะตกค้าง
ท้อง
อะ
กูรู้มันท้อง
อะไรนะ
ท้องขี้
ไอ้เราก็งงไอ้เหี้ยกูงงไอ้ท้องไอ้เหี้ยซิปปะวะ
เออ
โอ้ยแกนี่
ไม่หรอกอันนั้นนะคือคือที่กูผมเล่นไปที่ผมบอกว่าที่เกดรู้ว่าไอเนี่ยคือเราแกล้งเฉยๆผมก็แกล้งตามไปงั้นแหละถ้าถามไอ้เกดดูได้เลยนะ
เหรอ
เออกูแกล้งบอกไม่ใช่หรอบอกเอ้ยลูกไม่ใช่ลูกกูอะไรเออผมรู้แล้วไงว่ามันเออแกล้งกัน
ใช่เหรอ เฮ้ยมึงแต่ช่วงที่มึงไม่อยู่ กูพาแพรไปเที่ยวอยู่นะ
ไม่อยู่อะไร โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเสิร์ฟแม่งเลยสัตว์
<laughs> หยอกหยอก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สำหรับวันนี้ก็
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะขอบอกแล้วนะทุกคนครับ
อะไร ว่า
คือถ้าสมมุติว่าแฟนผมท้องจริงๆเนี่ยถามว่าผมยอมรับไหมคือคือผมยอมรับอยู่แล้วเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นลูกใครถ้าท้องกับเมียผมเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่ <laughs> แต่บอกตรงนะไม่เคยได้ซี่ใครเลยนู่นมีแต่คนนู้นนู่นนู่นหวังปี้เจ้านู่น เสื้อแดงนู่นนะโอเคก็ไม่เป็นไร เอาพี่สองคนด้วย โอเคถามว่าถ้าเกิดว่าแพ้ท้องจริงๆถามว่าผมรับได้ไหมผมก็รับได้ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมก็พร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้คือที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ซี่กันเนี่ยคือไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาไงทำแต่งานทำแต่อะไรแต่ไม่ต้องห่วงมีพี่แบงค์ช่วยช่วยดูอยู่เป็นเพื่อนในโปรโย
ใช่กูซี่มันประจำ
เออ โอ้โหดูดิดูดิครับเนี่ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ย
ขอโทษนะ
โอ้โหโอ้โหดูดิแต่ละคนโอเคไปแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้กดไลค์ก่อนเดี๋ยววันหลังแกล้งคืนบ้างโอเคไปละบ๊ายบาย
Sky, life, hoy es fiesta.